นี่มาแล้ว จำจำได้ด้วยจำได้จำได้ด้วย
ผมมาใช่ไหม
น้องที่แบบน่ารักมากมาช่วยแม่ขายของอายุน้องอ่ะน่าจะประมาณป หนึ่งป สองไม่ถึงไหมวะคือน้องอ่ะทำให้ผมนึกถึงตัวเองตอนเด็กด้วยตอนเด็กอ่ะผมได้มีโอกาสมาขายของแบบอย่างเงี้ยแหละในตลาดแล้วตัวเองไม่ได้มีกำลังที่จะซื้อของอันนั้นได้อะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะซื้อน้องหรือไม่ซื้อน้องซื้อแม่เขาสิเออน้องก็คือไหว้แบบสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็ยิ้มให้ทุกรอบแม้ว่าจะไม่ซื้อก็ได้มีโอกาสไปสืบมาว่าน้องอยากได้ฟุตบอลผมก็เลยซื้อฟุตบอลมาให้น้อง เหมือนน้องจะเห็นแล้วอ่ะ จำได้จริง ได้เหรอ เห็นยัง นี่มาแล้ว ซื้อไว้กี่เดือนที่แล้วแล้วนะ สามเดือน ไหนมาคุยกันหน่อยเร็วมาคุยกันเรายังไม่รู้จักชื่อกันเลยไหนเราชื่ออะไรครับเอาบอกคนดูหน่อย
ชื่อสแตมครับ
ทำไมเพิ่งบอกพี่ล่ะ แต้มอยู่ปอไหนแล้วตอนนี้นะ
ปสี่ครับ
ปสี่เชื่อ ทายผิดมาตลอดโรงเรียนอะไรครับ
วัดลาดปลาเขา
อะไรนะครับ
วัดลาดปลาเขา
เรือทำไมถึงชอบบอล
เพราะว่าชอบโรนัลโดครับ
แม่ครับมันน้องมาช่วยบ่อยไหม อ๋อมาทุกวันร้านแม่อยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวพูดให้แม่มันไม่ได้ยิน <laughs> ให้น้องพูดเลยร้านแม่อยู่ตรงไหน
หน้าปากซอยพหลโยธินสามสิบห้า
เออ เออหน้าปากซอยพหลโยอ๋อพหลโยธินเหรอวะพหลโยธินสามสิบห้าครับหรือว่าตรง บี ที เอส รัชโยธินครับเดินลงมาอยู่ติดรถบัสเลยครับผมเข้ามาในซอยก็จะเจอร้านลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอดแม่ชื่อ
ทอด สแตมแอนน้องสตาร์
เอ้ยสแตมแอนน้องสแตมเอ้ามีน้องด้วยเหรอของพี่อ่ะใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
น้องอยู่ต่างจังหวัดนะ
อ๋อน้องอยู่ต่างจังหวัดโอ้แล้วช่วยแม่ถึงกี่ทุ่มเนี่ยช่วยแม่ถึงกี่ทุ่ม
ห้าห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ถึงเที่ยงคืน
ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน โคตรสู้ชีวิตขายของให้แม่หน่อยอยู่
ร้านผมมีโรบินฮูดด้วยครับ
ล่าสุด
ใช่
อีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฝากด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพหลโยธินสามสิบห้า
เออเอาว่า
บ๊ายบาย
ไอ้ยา
ทุกคนครับก็อย่าลืมมาช่วยกันอุดหนุนน้องเยอะๆนะครับเพราะว่าน้องเองก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยคุณแม่เขาก็ต้องแบบรับผิดชอบเยอะอะไรเงี้ยแล้วน้องก็น่ารักมากจริงๆแม่ก็สอนดีมาก น้องเองก็แบบมาช่วยจนถึงดึกทุกวันอ่ะคือผมก็เห็นจริง ๆ เห็นบ่อยด้วยอะไรเงี้ยที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะอยากจะให้น้องมีรายได้เยอะขึ้นเผื่อเป็นค่าทงค่าเทอมค่าขนมให้น้องอะไรเงี้ยนะครับคือกว่าน้องจะได้กลับบ้านก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วนะครับกว่าจะได้นอนอีกก็แบบตีหนึ่งตีสองแล้วไหนจะต้องลุกไปโรงเรียนตอนตีห้าหกโมงเช้าอะไรอย่างงี้อีกนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับลูกชิ้นทอดกินง่ายมาอุดหนุนน้องกันเยอะๆนะครับ